วันนี้มาอยู่กับฮีโร่สปอตไลท์กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าเคนเนน ฮีโร่ตัวนี้เป็น mage แต่ก็สามารถไปยืนเลนโซโล่ได้เหมือนกัน เรามาทำความรู้จักกับเธอกันเลยนะ ไปทำความรู้จักกับสกิลของเธอเลย Passive Mark of the Storm ไล่สกิลเพื่อเก็บแต้มสะสมบนตัวศัตรูของเธอ stun ศัตรูที่ถูกติดตาสายฟ้าด้วยแต้มสะสมที่เต็มจำนวน สกิลที่ 1 Thundering Shuriken ปาดาวกระจายเพื่อสร้างความเสียหายกับศัตรูของเธอ สกิลที่ 2 Electric Surge ช็อตศัตรูที่ถูกติดตาประทับสายฟ้าที่อยู่ใกล้ๆตัวเธอ ต่อมา จะเป็นสกิลที่ 3 สกิลที่ 3 Lightning Rush จะกลายเป็นลูกบอลสายฟ้าและตีตาประทับศัตรู สกิลสุดท้าย Ultimate Skill Rising Maelstrom เรียกพายุสายฟ้าออกมาโจมตีศัตรูรอบๆเธอ โจมตีอย่างรวดเร็วและสังหารศัตรูด้วยพลังของพายุ เคนเนนเป็นตัว mage ที่สามารถ burst damage ศัตรูได้รวดเร็วและสังหารได้ในพริบตา สามารถเล่นตัวเธอและสามารถจับจองสกิลของเธอได้ในเกม LOL Wild Rift ได้แล้วในวันนี้